ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเพื่อสันติภาพกรมยุทธการทหารกองบัญชาการ กองทัพไทยนะครับได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเตรียมความพร้อมหมวด ก่อสร้างทางสนับสนุนภารกิจกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน ที่กรมทหารช่างที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองนครราชสีมาพลตรีจุมพจน์นุรักเขตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเพื่อสันติภาพกรมยุทธการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยตรวจเยี่ยมและสังเกตการการฝึก Unit School มว. ก่อสร้างทางระดับที่ 2 กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 6 โดยมีกำลังเข้ารับการฝึกจำนวน 39 นาย ทั้งนี้กองพลพัฒนาที่ 2 ได้มอบหมายให้กรมทหารช่างที่ 2 เป็นหน่วยจัดกำลังจากหน่วยทหารช่างในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 และจัดการฝึกเตรียมความพร้อมก่อนวางกำลังของหมวดก่อสร้างทางระดับที่ 2 สำหรับการฝึกอบรม Unit School ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ให้กำลังพลมีความรู้ความชำนาญเพิ่มพูนทักษะสามารถปฏิบัติงานตามตำแหน่งหน้าที่เป็นรายบุคคลและเป็นชุดปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพมีความรู้ความเข้าใจตามมาตรฐานของสหประชาชาติที่กำหนด เพื่อเป็นการสนับสนุนภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานอย่างเต็มขีดความสามารถครับ